ไม่เขียนจะป้ายหรอก
โอ้ยขนมเอียงแต่ขนมเอียง
พอจบปสามก็พอแล้ว
อืม
เสียไปมันเละไปเลย
หมายเลขบัตรประชาชนลงไป
แต่ว่า
เราต้องเขียน
เขาฟังเราไม่เชื่อหรอกมันถึงระดับเจ้าของบริษัทไม่จบปสามได้ยังไงเนาะ
นี่เออ อ่านะ แล้วเราใช้ใบอันนั้นอยู่สองอันอยู่อืม
ห้อง
อ่า
รถเงินแสนเงินล้านครับ
อายุอัตราเดียวกับ
มาปูสาดเขียนกันครับ
เอ้ย
เขียนสัญญา
ตอบไปแล้วตอบแล้ว
เอาครับ เอา เราไปเก็บรั่วซึมเอา
เจ้าล่ะ
ระหว่างข้าพเจ้า
ซื้อรถเก่า
แค่นั้นพอ
ก็ส่ำซื้อเลขพี่น้อง
รู้จักอยู่ดอก
ซื้อรถเก่ารถมือสอง บางทีบอกไปเก่านอก
คุ้มเลยนะ
ถ้าเงินถึงไม่ต้องมาบอกครับ ถ้าเราเงินเราถึง งบเราถึง ปัญญาเราถึง ออกใหม่ป้ายแดงเลยครับ จบ ผู้ใดมันสิรู้ว่ามันบ่จบ รู้ทุกคนล่ะครับว่ามันจบ หน้าฝนไปหาเงินไส นอนหลับบ่ เดือนละแปดหมื่น แปดหมื่น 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 อ่า ที่งานมันถูก มันก็มีส่วนจากรถป้ายแดงครับ เขามีงวดครับ เขาต้องทำราคา ขอให้มีงานทำ เหลือน้อยก็ดีกว่าไม่มีเงินส่งงวดครับ เหตุผลมันจะมาหลายจากเหตุ หลายเหตุหลายปัจจัยเนาะ ว่ากันไปครับ
หมูเก้งมึงไปที่งาม
อือ
หลักหลักกับคนเดียวกับเม
คนละคนพยาน
พยาธิไอ้คนซื้อคนละคนได้ไหม
เบาหมูไหนมึงง่ามเลย
เช่นรถ เออมึงร่วมหุ้นส่วนมึงสามหมื่นบ่
เอามึงไปช่วย เออมึงสามหมื่น
เออ
เออมึง
สมทบทุนซอยเท่าใดนี่ซื้อรถหมดนี่
หุ้นส่วน
สามหมื่น
ซอยสามหมื่นบอกหุ่นส่วนได้เดี๋ยวเป็นหุ่นส่วนเลยอ่ะ
ไม่ได้ผมนะ
อย่าเข้าไปเลนนะมึง
เงินผม ประกันงานบ่ออก
<chuckles>
เดี๋ยวผมจะโทรหาผู้ว่าไปจัดการอย่างนี้หน่อย
เอออืม วางเงินไป
ก็ซ้ำนี่แหละ
เรียบร้อยครับ
อ่ะป้ามาเช็คดูเงินปลอมหรือไม่ปลอมนับมาเลย
นับ นับนะ ครับ
ไม่ต้องนับแล้วออกจากธนาคาร
มาจากธนาคารแล้วบนนับหมด
ออกมาจากธนาคารเลย
ไปมื้อแลงไปไสนี่ไปนำแหน่
เปอร์เซ็นต์
อืมเก้า
ปะ ปะ
อย่าบอกว่ายี่สิบโลหรือว่าออกจากบ้านมายี่สิบโล
บ่มื้อแลงแหม
ปะ ปะไปร้านไหนนี่
ไปนำกันเถอะป๋า
ไปน้ำแน่นี่
ลาเกะ
ร้านใดก็ได้ป๋า ข้อยเป็นลูกน้องเลยนะมื้อนี้
เก้า
เด็กปืนไปแล้ว
อืมถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะเฮีย
โอ้
กำลังไปซื้อเงินล้านเลยดิ
ไม่ได้บอก
ฮะ
แต่ก่อนผมเบิกมาหลายล้านครับ
เราแห่งเบิกลายว่าติ
กระเป๋าใหญ่ๆนะ
ปีเดียวใช้เงินหมดไปสามสิบล้าน
ถ่ายยัง บ่ทันละเอ็ดอยู่
หนึ่งสอง
เอ๊ะ
หลายก็หลายเป็นหยัง บ่คู่กันแม่นบ่ป๋า
อืม
บ่คู่เลยแต่ละคนนี่ ก็มีแผลเก็บๆ ตอนนี้ก็สาย control แตกครับ ไม่รู้ต้องเอารถขึ้นเทรลเลอร์ให้ได้ ก็มีแตกก็เก็บรั่วซึมครับ ถ้าหมดอีกแสนหนึ่งก็น่าจะรู้เลยครับ โอ้ยแค่ของเหลวเนี่ยก็สามสี่หมื่นแล้วครับ ของเหลวทั้งคันเนี่ยสำหรับแมคโครนะครับ ใครจะว่ายังไงนะเดี๋ยวพวก อันนี้เดี๋ยวรอดูครับคนรอติรออะไรเราไม่รู้ครับไม่แน่มันอาจจะมีปัญหาที่เครื่องที่อะไรเราดูสภาพครับ อันดับแรกดู boom arm ครับ boom arm ว่ามันมีรอยปะรอยอะไรไหมอันนี้ไม่มีครับ boom arm มันสวย ห้องเก๋งห้องเก๋งผุไหม ประมาณนี้ครับ อันนี้ฝาบนผุครับฝา เอ่ออาจารย์ใหญ่เขาบอกว่าน่าจะเปิดฝาครับ น่าจะเปิดฝาแล้วก็ทำงาน เปิดฝาทำงาน แล้วมันสั่นครับมันเลยฐานมันเลยหักครับ เอ่อสาเหตุมาจากอะไรบ้างความร้อนมันขึ้น อาจารย์ใหญ่บอกดูฟองน้ำนี่ ฟองน้ำจุดนี้นะครับนี่ ลมครับมันเป็น มันเป็นลมดูดครับลมดูดเข้าไปหาเครื่องครับ อันนี้ก็ ออยครับหม้อออย ถ้าลมดูดรั่วข้างบนไม่มีฟองน้ำนะครับลงตรงหม้อน้ำมันไม่มีครับความร้อนขึ้นครับ นี่ฟองน้ำต้องแน่นต้องอุดหมดก็คือว่าให้ลมมันดูดผ่านแผงความร้อนอย่างเดียว บางคนก็หลายคนก็ตายน้ำตื้นก็มีนะครับเพราะฟองน้ำ ก็มีนี่มันหยดครับเนี่ยสายมันแตกครับ ก็น่าจะ ประมาณไม่ถึงพันหรอกครับอัดสายใหม่ แต่ที่นี่มันไม่มีครับน้ำมันโซล่ายังต้องไปซื้อข้างนอกครับ ไฮดรอลิกต้องเข้าเมืองนะครับ ถึงจะได้ โซ่ก็น่าจะได้อยู่สักปีสองปีประมาณนี้เฟรมหนาครับ นี่บ่าวอัดแกะดินเอาแล้วครับนี่ รอหัวลากมารับครับ หัวลากก็กว่าจะเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวมารอดูหัวลากแล้วครับ
ผิดช่อง
อืม
เฮ้ย
อืม
แล้ว
ครับ บอกว่าอย่างนี้
ปลาถุงปุ๋ยมาใส่แม่มันยังคือ เฮาเพื่อชีวิตไว้เลยนะ
ผมขับรถเก่าๆตอนอยู่กระบี่ไปเบิกเงินแปดล้าน
เออ บางคนยืมเงินนี่ แล้วก็ได้รวยคือป้านั่นแหละว่าซั่นเอาไป ทำมาหากินเจริญงอกเงยให้ค้ำให้คูณ
ว่า ปีเดียวใช้เงินมาสามสิบล้านวะ
อ้าว
ไปนอนเฝ้างานนี่เหมือนไปเก้าแสน ไปอยู่ นี่ก็
แต่อยู่นี่มีเงินสิบล้านกะบ่มีสิทธิ์ใช้อยู่ในป่า บ่มีแนวซื้อ
มีแต่ทางเดียวแหละเอาไปให้
<laughs> แต่บ่ทันตกลงกันมื้อแลงไปร้านใดนี่ จำ อืม เครื่องก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ดูแล้วเปิดไม่มีพ่นไอไม่มีอะไร แล้วก็หม้อน้ำ น้ำใสติ้งเลยครับ เขาไม่ได้มาดูไม่ได้มาเตรียมรถให้เราเลยครับ เขาไม่ได้มาสนใจ เขาจอดไว้อย่างเดียว ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์ช่างมันครับ รถราคาแค่นี้ก็ เอาตามสภาพ ตอนนี้ก็มีปัญหาที่ว่า safety ยก safety ขึ้น แล้วมันไม่ตัดระบบครับ เนาะ อ่า ใครรู้ใครเซียนครับ แนะนำมาครับ เราไม่ซีเรียสครับจุดนี้ครับ รถมันขุดดินได้ เครื่องมันนิ่ม เราโอเค เราผ่าน จอ <laughs> บาวอดก็ไม่เป็นครับ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ต้องให้บาเตอร์มาสอนนะครับ โอเค ก็มีเก็บบ้างไม่เก็บบ้าง ดูนี่ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ มานี่ สัญญาณไม่มีแม้แต่ขีดเดียว เอ เอส เป็นศูนย์เท่านั้นครับ ไม่มีสัญญาณครับ บุ้งกีก็หลวมครับ บุตรสลักบุ้งกี มันมาแบบเพียวๆครับ กีหลวม เดี๋ยวบักแดนอยู่ไม่เป็นสุขเนี่ยครับ บักแดน มันน่าจะมาเฝ้าขับสองร้อยแน่นอน บักแดน บักแดนมันตื่นเต้นรอแล้ว เอาเดี๋ยวรอหัวลากมารับครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ